รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทิ้งขยะมูลฝอยปล่อยของเสียสารเคมีสารพิษสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจากการใช้ชีวิตประจำวันของทุกคนในทุกแหล่งชุมชนทำให้น้ำเสียเกิดกลิ่นเกิดสีเกิดโรคภัยเกิดมลพิษสร้างความเดือดร้อนเกิดขึ้นไปทั่วประเทศถ้าวันนี้ยังไม่มีการควบคุมบำบัดและตระหนักถึงอนาคตจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในจับเข่าบรรเทาทุกข์ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับจับเข่าบรรเทาทุกข์มาพบกับท่านแล้วนะครับห้าโมงเย็นเศษๆนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับมาพบกันกับปัญหาความเดือดร้อนของท่านทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เราอาสาที่จะบรรเทาทุกข์ให้กับท่านนะครับ ที่ใดมีผู้คนที่นั่นก็เกิดชุมชนและพอเกิดชุมชนกันขึ้นมาปัญหามลพิษก็ตามมาปัญหาเรื่องของน้ำเสียเนี่ยนะครับต่างคนต่างทิ้งต่างคนต่างอบอกว่าไม่ใช่หน้าที่ของตัวเองแต่สุดท้ายมันก็เป็นปัญหาโดยรวมกันจะได้วันนี้ผมมีแขกรับเชิญท่านหนึ่งนะครับท่านเป็นผู้ในการองค์การจัดการน้ำเสียมาพูดคุยกับเราในรายการตลอดสองวันนี้เลยนะครับท่านไพโรจน์สัตยสันสกุลอยู่กับเราในเวลานี้สวัสดีครับท่านผอ.ครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านครับจากปีที่ผ่านมาจนถึงณบัดนี้เนี่ยนะเรื่องของน้ำเสียที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ
อ๋อก็ต้องขอเรียนท่านตรงๆว่าณขณะนี้น้ำที่เราใช้อยู่ในเมืองไทยเนี่ย
รวมๆแล้ว ครับ
มีภาพรวมทั้งหมดเนี่ยประมาณสิบสี่ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน
ต่อวันนะ
ต่อวัน
ฮะ
ณขณะนี้น้ำก็ทิ้งลงแม่น้ำลำคลองทุกวันทุกวันเนี่ยสิบสี่ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันแต่ระบบบำบัดน้ำเสียที่เรามีอยู่ในประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยณขณะนี้มีอยู่ร้อยหนึ่งแห่ง
ครับ ฮะ ฮะ
นะครับกำลังที่จะบำบัดน้ำเสียที่ทิ้งออกมาเนี่ยมีประมาณ
ครับ
สามจุดสอง ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน
จากสิบสี่ล้านเนี่ยนะครับ
ใช่ครับณวันนี้เนี่ย
บำบัดได้จริงๆแค่สามล้านกว่า
ใช่ครับประมาณยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
เท่านั้นเอง
ส่วนใหญ่เวลาเกิดเรียกว่าปัญหาเรื่องของน้ำเสียขึ้นมาเนี่ยนะฮะมันชาวบ้านเนี่ยเขาเดือดร้อนในลักษณะไหนฮะ
โอ้มากมายนะครับถ้าน้ำเสียจากโรงงานบางโรงงาน
ฮะ ครับ
นะครับก็จะมีน้ำเสียที่เป็นสารพิษ
อืม
นะครับอันนี้ถึงตายเลย
นี่ถึงตายเลย
ถึงตายเลยรับไปเล็กน้อยก็อาจจะถึงตายเลย
ฮะ ครับ
แล้วก็มันก็จะมีสารบางตัวที่ค่อยๆตายนะครับเป็นมะเร็งบ้างก่อมะเร็ง
อืม ฮะ มีเหมือนตายผ่อนส่งอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ครับ รับไปวันนี้อาจจะตายอีกสามปีข้างหน้าหรือห้าปีข้างหน้าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงแต่ถามผมว่าณขณะนี้เนี่ยเนื่องจากประเทศไทยอยู่ในพื้นที่ที่มีฝนตกเยอะ
ครับ โอ้โห ครับ
ครับก็จะมีฝนมาเจือจางไปบ้างแต่ว่าพวกเราก็ไม่รู้รับกันไปคนละเท่าไหร่ละนะครับก็ค่อยๆสะสมปัญหาที่ใหญ่ที่สุดก็คือการสะสมสารที่เป็นพิษอยู่ในร่างกายมากกว่านะครับแต่ว่า
อ๋อฮะ มากกว่าที่จะเป็นแบบปัจจุบันทันด่วน
ทันที ใช่ครับ
โอ้โหเรื่องนี้ชักจะไม่ใช่เรื่องเล็กซะแล้วครับคุณผู้ชมครับผมว่าอย่างนี้นะครับเดี๋ยวในช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเพราะนี่เป็นเรื่องใหญ่ระดับชาติทีเดียวนะครับพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาครับคุณผู้ชมครับ
สนับสนุนโดยเกลือปรุงทิพย์
เราเผชิญวิกฤตมานับครั้งไม่ถ้วน แต่เราไม่มีภูมิคุ้มกันในการรับมือกับมัน ถ้าเตรียมตัวให้พร้อมด้วยการพึ่งพาตนเองตั้งแต่แรก เราก็จะปลอดภัย การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน หากเกิดขึ้น ก็จะกลายเป็นปึกแผ่นและความสามัคคี หนึ่งในหลักการพื้นฐานที่ทำให้สหกรณ์ไทย ยืนหยัดได้อย่างมั่นคงมาเกือบหนึ่งร้อยปี ถึงเวลาที่เราต้องขับเคลื่อนไปด้วยกัน วาระแห่งชาติด้านการสหกรณ์
มีเงินแค่ห้าบาท โอเลี้ยงกับแกนมาลายชายมาเฉาก้อยกับแกนมาลายชายมาไม่กี่ความไงไล่กินทั้งสองอย่างเลยทั้งโอเลี้ยงหวนหวนทั้งเฉาก้อยดึบดับอร่อยสองตัวแค่ห้าบาท
น้ำโอเลี้ยงผสมเฉาก๊วยเมจิก
เฮ้ยตัวใจเย็นๆเลย
สนับสนุนโดยเกลือปรุงทิพย์
ท่านผอครับ
ครับผม
มัน มีโอกาสที่เราจะสามารถที่จะทำให้เรียกว่าชุมชนหรือว่าหลายๆแห่งที่มันกำลังวิกฤตอยู่ในขณะนี้เนี่ยมันดีขึ้นได้เรื่อยๆไหมครับมีคนถามผมมาว่าอย่างคลองแสนแสบในกรุงเทพเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้มันเป็นคลองแสนแสบแบบเดิมได้ไหมครับ
อ๋อก็มีทางนะครับ <coughs> ในภาษาของนักวิชาการก็เรียกว่าก็ต้องมีการจัดการน้ำเสียให้เรียบร้อยนะครับโดยธรรมชาติของน้ำเสียเนี่ยก็จะทิ้งลงไปก็ต้องบำบัดก่อนนะครับถ้าไม่บำบัดมันก็จะถูกเจือจางโดยธรรมชาติ
ครับ อ่า ครับ
เมื่อสมัยก่อนเนี่ยชุมชนก็เล็กนะครับขนาดของแหล่งน้ำมีขนาดใหญ่มันก็เจือจางไปหมด
อ่า ครับ
ก็ไม่มีปัญหาอะไร
ลงไปเล่นเท่าไหร่ก็
แต่วันนี้เนี่ย
เจือจาง
รอบๆคลองแสนแสบพื้นที่รอบๆที่ทิ้งน้ำเสียลงคลองแสนแสบเนี่ยก็มากมายเหลือเกินเพราะฉะนั้นโอกาสที่น้ำตามธรรมชาติมาเจือจางสิ้นหวัง
ฮะ ฮะ สิ้นหวังเลยนะฮะต้องใช้คำนี้เลยนะฮะ
สิ้นหวัง ต้องสิ้นหวังครับถ้าจะให้มันกลับคืนสู่สภาพเดิมเนี่ยผมคิดว่าบ้านเรือนก็ดี
โอ้โห ฮะ
หรือชุมชนต่างๆก็ดีอาจจะต้องมีการจัดการน้ำเสีย
ต้องจัดการใหม่หมดเลย
จัดการใหม่เช่นมีการรวบรวมน้ำเสียเข้าระบบบำบัดก่อนที่จะทิ้งลงแม่น้ำลำคลองนะครับ
ครับ
พอเราทิ้งลงไปเนี่ยธรรมชาติมันรับไม่ไหวแล้วมันเหมือนร่างกายคนอ่ะมีเท่านี้กินข้าวสิบชามได้ไหม
อืม อ่า อ๋อ
ก็ไม่ได้เราก็ต้องบำบัดน้ำเสียก่อนที่จะทิ้งลงแหล่งน้ำแต่ของอย่างเงี้ยเนื่องจากเราปล่อยชุมชนโตมา ห้าหกสิบ ปีร้อยปี วันนี้เราจะแก้คงไม่ใช่ห้าปีสิบปีละ
อืม ครับ
นะอาจจะต้องใช้เวลาสักยี่สิบปีสามสิบปีค่อยๆรวบรวมน้ำเสียที่เกิดขึ้นแล้วบำบัดก่อนแล้วค่อยทิ้งลงแม่น้ำลำคลองผมเชื่อว่าภายใต้ระยะเวลาหนึ่งเนี่ยคูคลองต่างๆไม่ใช่เฉพาะคลองแสนแสบนะทุกๆคูคลองในทุกๆชุมชนก็จะดีขึ้นถ้าเรารู้จักการจัดการที่ดี
ฮะ อ่า ทีนี้ อย่างผมเห็นภาพแล้วอย่างที่ท่านเล่าให้ฟังว่าโอ้โหเรามีแหล่งน้ำเสียในเยอะมากแล้วก็การบำบัดเนี่ยเราน้อยเวลาเราจะลงไปในพื้นที่พื้นที่บำบัดเนี่ยนะเราจะเริ่มต้นในมองภาพจากตรงไหนว่าจะเอาจุดไหนก่อนเป็นจุดแรก
อ๋อจุดแรกก็ต้องชุมชนเมืองนะครับชุมชนเมืองเนี่ยมีความหนาแน่น
อ่า อ่า
นะครับบ้านเรือนก็จะค่อนข้างหนาแน่นเช่นเช่น เมืองเชียงใหม่
ครับ
เมืองหาดใหญ่กรุงเทพมหานครชุมชนเมืองเหล่านี้เนี่ยมีความหนาแน่นมากเพราะฉะนั้นเรามุ่งไปที่จุดหนาแน่นก่อนนะครับเราสามารถรวบรวมน้ำเสียไปณจุดจุดหนึ่งแล้วบำบัดได้ครบนะครับก็จะทำให้แหล่งที่ทิ้งมลพิษลงแม่น้ำลำคลองก็จะน้อยลงเช่นกรุงเทพมหานครเนี่ยณขณะนี้ตัวเลขคร่าวๆนะครับของกรุงเทพมหานครเนี่ยทางกทมก็สามารถบำบัดน้ำเสียได้ประมาณ
อ่า อืม ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
แค่สามสิบเปอร์เซ็นต์เองเนี่ยนะ
ก็สามสิบจากศูนย์ละ <laughs> นะครับก็ดีขึ้นละ
<laughs> ก็เอามองอีกมุมนึงเออ
นะครับสามสิบจากศูนย์แล้วก็มองอย่างคนมีความหวังนะครับ
ครับ ครับ
คลองผดุงกรุงเกษมก็เริ่มดีขึ้นคลองหลายๆคลองก็เริ่มดีขึ้นแต่มันยังไม่ดีขึ้นทั้งหมดนะครับคลองแสนแสบก็คงจะดีขึ้นตามลำดับแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยใช้เงินไม่น้อยใช้เงินจำนวนมากนะครับณขณะนี้เนี่ยเราก็ลงทุนลงแรงไป
อ่าฮะ อืม
แปดหมื่น กว่าล้านละทั่วประเทศก็ได้มาแค่ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้าจะให้ครบถ้วนทั้งประเทศเนี่ยอาจจะใช้เงินอีกหลายแสนล้านเหมือนกันที่จะทำให้มันดีขึ้นครับ
มาปัญหาใหญ่ๆระดับชาติอย่างนี้นะครับคุยวันเดียวคงไม่จบแล้วครับแล้วก็พรุ่งนี้คงต้องตามต่อต้องขออนุญาตท่านผู้ในการองค์การจัดการน้ำเสียนะครับ
ยินดีครับ
ในวันพรุ่งนี้ต่อนะครับนะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านมากสวัสดีครับ
ยินดี
พรุ่งนี้มาตามต่อครับกับจับเข่าบรรเทาทุกข์วันนี้หมดเวลาแล้วครับล่ำลาไปก่อนสวัสดีครับ